สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์เดียค่ะ แน่นอนทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณทุกๆคนเลยที่เกิดในแต่ละราศีเรามาดูกันซิว่า ในเดือนมิถุนายนนี้ความรักของทุกๆท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะสำหรับคนมีคู่ประจำเดือนมิถุนายนค่ะ ไพ่ทาโร่นะคะ ให้เป็นไพ่ราชาเหรียญค่ะ คนมีคู่ในช่วงนี้มีความเขาเรียกว่ามีหัวเป็นเศรษฐกิจสูง ไม่ค่อยที่จะนึกถึงเรื่องความรักเท่าไหร่ล่ะ จะค่อนข้างมีความเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็มุ่งเน้นไปที่ความคุ้มปริมาณมากกว่า แม้กระทั่งกับความรักเขาก็จะมองไปในเรื่องของปริมาณได้ อย่างเช่นว่า ถ้าความรักที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ตอนเนี้ยควรการพัฒนาต่อไปมันจะคุ้มไหมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่นิ่งๆมากจะขาดความโรแมนติก มันจะมีแต่การเปรียบเทียบค่ะว่า เขาดีกว่าฉันดีกว่าหรือใครดีกว่ามันทำให้เหมือนกับว่าคุณคิดว่าคุณฉลาด แต่ว่ามันขาดความสุข ขาดความรู้สึก ขาดน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจ คนข้างๆคุณก็จะรู้สึกถึงความที่แบบไม่แน่นอน วิตกกังวลแล้วก็จะค่อนข้างรู้สึกเบื่อหน่าย ดังนั้นเนี่ยปัญหาความรักของคุณจะเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เลยค่ะ จากความนิ่งๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าตอนนี้คุณอยากจะทำอะไรที่มันทำให้เราพัฒนาหรือว่ามั่นคงก็บอกหรือพูดคุยกันให้ชัวร์ๆไปเลยว่า ตอนนี้นะเรากำลังวางแผนวางโครงการจะทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อย่าเพิ่งนึกถึงเรื่องความรักนะ จะทำให้คนรักที่อยู่ใกล้ๆคุณเข้าใจในสิ่งที่คุณทำตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเงียบๆแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ ความเฉยชาที่เกิดขึ้น แน่นอนว่ามันทำให้เกิดปัญหาความรักขึ้นได้ง่าย ๆ เลยค่ะหากต้องการรู้ดวงความรักของท่านเพิ่มเติมสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงโทรมาที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออกค่ะ แล้วพบกันใหม่สำหรับเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ